อันพี่น้องเอ้ยอันอ่อมกบอ่อมใส่หนังหนังควายเนาะ อันผัวย่างเขามาถามผัวบอกว่าอันเธอเฮ็ดอีหยังว่าซั่น ก็เลยบอกว่าฉันเฮ็ดอันอ่อมไอ้หนังหมูว่าซั่น <laughs> อันบ่อยากบอกเพิ่นว่าอันอ่อมกบใส่หนังควายเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเธอกินแปลกๆ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนอันมาพบมาพ้อกับช่อง อันแม่ผึ้งน้องโอบอุ้มอีกแล้ว อันมื้อนี้แม่ผึ้งก็สิเฮ็ดอ่อมจ้ะอ่อม อันอ่อมหนัง ใส่กบนำเนาะกบตัวหนึ่ง เอาหัวเอาหนังออกเบิดเลยเนาะแล้วก็สับ ให้มันเป็นอันตอนน้อยๆนะแล้วก็มีหนังหนังควาย แม่ผึ้งสั่งมาแต่ในเฟซสั่งมาโดนและละจ้ายังกินบ่เบิดอยู่ แบ่งมากินทีละน้อยเนาะกินคนเดียว แม่ผึ้งก็สิเฮ็ดอัน อ่อมกบจักถ้วยหนึ่งจ้ะอ่อมหนัง อ่าแล้วก็มีผักที่แม่ผึ้งเตรียมไว้เนาะ อ่ามีผักชีลาวเนาะแล้วก็มีอัน มีผักโหระพาอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะแม่ผึ้งเตรียมแล้วก็หั่นหั่นใส่ไปเลยขาดบ่ได้ก็คือผักกะแยง นี่ผักกะแยงแล้วก็ผักอันผักขาผักชะอมเนาะ มีต้นหอมแล้วก็มีมีหอมมีตะไคร้ที่แม่ผึ้งตำไว้เนาะตำหยาบๆใส่ไปอย่างละหัวจ้ะบ่ใส่หลายน้ำสิฉุนเนาะ เครื่องปรุงของเราก็มีผงชูรสเกลือแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาแดกเนาะ อ่าขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวแม่ผึ้งสิใส่ทั้งอันข้าวคั่วแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ สูตรเด็ดสูตรเด็ด <laughs> เอาละจ้าอันตอนนี้แม่ผึ้งก็ตั้ง อันกระทะแล้วเนาะใส่น้ำลงไป ใส่น้ำล้างครกลงไปนำจ้ะ ใส่พริกอันกระเทียมหอมตะไคร้ที่เราตำไว้เลยเนาะ แม่ผึ้งสิใส่ข้าวเหนียวไปหน่อยหนึงจ้ะ ข้าวคั่วลงไปครึ่งช้อนจ้ะ แม่ผึ้งก็สิใส่กบลงไปเลย หนังจ้ะ ใส่อัน ใส่ข้าวเหนียวใส่ข้าวคั่ว ลองเบิ่งจ้ะสูตรนี้ สูตรแบบลาวๆหวานแม่ผึ้งเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งสิให้กบมันเปื่อยๆก่อนจ้ะกับหนัง อันพี่น้องเอ้ยอันอ่อมกบอ่อมใส่หนังเนาะ อันผัวย่างเขามาถามผัวบอกว่าอันเธอเฮ็ดอีหยังว่าซั่น ก็เลยบอกว่าฉันเฮ็ดอันอ่อม อ่อมไก่ใส่หนังหมูว่าซั่น <laughs> อันบ่อยากบอกเพิ่นว่าอันอ่อมกบใส่หนังควายเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเธอกินแปลกๆอันผัวเพิ่นบ่กินนำดอกจ้าจังซี่เพิ่นเป็นคนภาคกลาง อันใดเมียลาวก็ต้องทำใจจักหน่อยเนาะ <laughs> อันบ่อยากได้ยินคำว่าโอ้ยเธอกินแปลกๆนะก็เลยอันบอกว่าอันฉันอ่อมไก่ใส่ใส่อันใส่หนังหมูว่าซั่น เพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งไกลๆนะเพิ่นแค่เห็นแล้วเพิ่นก็ถามเฮาก็เลยเฮาก็เลยตั๋วเพิ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่ผึ้งสิอันสิต้มแบบนี้ให้กบมันเปื่อยๆก่อนจ้ะ กับหนังเนาะเดี๋ยวจังสิค่อยปรุงแล้วก็สิใส่อัน ผักหรืออิหยังไป จ้ะ แม่ผึ้งสิใส่น้ำปลาแดกลงไปจ้ะ อันใส่สามช้อนกินข้าวจ้ะพี่น้อง ผงชูรสปลายช้อน เกลือนิดนึงจ้ะ แอบเติมน้ำลงไปครึ่งแก้ว ชิมเบิ่งแล้วแซ่บจะได้แม่ผึ้งสิใส่ผักลงไปเลย อัน อ่อมกบก็สิใส่เวลาในจักหน่อยจ้ะเพราะว่าอยากให้กบมันเปื่อยๆเนาะ ใส่ผักของเราลงไปเลย ใส่ผักหลายๆอันแม่ผึ้งมากินผักจ้ะ ข้นๆแบบนี้เลย แซ่บจ้ะพี่น้องสูตรนี้ ตอนนี้หอมหอม ปิดแก๊สเลยจ้ะ เทใส่หม้อเอ้ยเทใส่ถ้วยเลย <laughs> บอกผิด พอดีได้ถ้วยหนึ่งพอดีจ้ะ สดหอนๆ ตอนนี้ก็พ้นลิ้นอยู่ สีสันก็ประมาณนี้ สดหอนๆในมืออัน วันพ้นตกลิ้นจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกลิ้นลิ้นอยู่ แซ่บๆจ้ะ หอมๆ สดคักๆ นี่ขากบ หนัง โอเคไปและจ้าขอบคุณหลายๆอันที่เขามาติดตามรับชมแม่ผึ้งจังได้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งในเด้อจ้า ไปแล้วแม่ผึ้งไปกินก่อน บ๊ายบาย